ชุดวิชา สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ เทคโนโลยีการจัดการศึกษานะคะ หน่วยที่หนึ่ง เรื่องสามัญทัศน์เทคโนโลยีการจัดการศึกษา หน่วยที่หนึ่งนะคะ สามัญทัศน์ของการจัดการศึกษาเนี่ยมีสามประเด็นนะคะ ประเด็นที่หนึ่งเป็นสามัญทัศน์ของการจัดการนะคะ ประเด็นที่สองเป็นการจัดการศึกษา และประเด็นที่สามเป็นรูปแบบของการจัดการศึกษาตามบรรทัดฐานใหม่นะคะ ในแต่ละประเด็นเนี่ยมีรายละเอียดสำคัญดังต่อไปนี้นะคะ เรามาดูประเด็นที่หนึ่งคือสามัญทัศน์ของการจัดการก่อนนะคะ เรามาดูเรื่องความหมายของการจัดการก่อนนะคะ ความหมายของการจัดการ คำว่าการจัดการหมายถึงการนำนโยบายที่ผู้บริหารเป็นผู้กำหนดไว้เพื่อนำมาสู่ของการปฏิบัติ โดยมีบุคคลในองค์กรนะคะเข้าไปดำเนินงานให้สำเร็จ ต้อง ต้องสำเร็จตามนโยบายที่กำหนดไว้นะคะ ตอนนี้ต่อมาเรามาดูเรื่องของ ข้อสองของประเด็นที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องขององค์ประกอบของการจัดการ องค์ประกอบที่ดีของการจัดการเนี่ยนะคะ มีสิ่งแรกเราต้องคาดการณ์ก่อน การคาดการณ์และการวางแผนนะคะ พอเราคาดการณ์และการวางแผนแล้ว เราก็มาดูที่การจัดองค์กร โครงสร้างขององค์กรควรเป็นยังไงนะคะ จากนั้นเรามาดูเรื่องของการสั่งงานนะคะ แล้วก็การควบคุมบังคับบัญชานะคะ แล้วในเรื่องของการประสานงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ จะต้องมีการประสานงานทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กร สุดท้าย เมื่อเราต้องมาควบคุมนะคะ ทั้งองค์ประกอบเหล่านี้มีความสำคัญของการจัดการค่ะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของประเด็นที่หนึ่ง ในหัวข้อย่อยที่สามนะคะ เป็นเรื่องของการดำเนินงาน มีองค์ประกอบหลักอะไรบ้างนะคะ จะมีคล้ายๆกับองค์ประกอบหลักเมื่อกี้ที่เรากล่าวถึงนะคะ ก็คือประเด็นอันแรกนะคะ เราต้องรู้จักการวางแผนนะคะ การจัดองค์กรนะคะ การจัดบุคลากร การกำกับควบคุมนะคะ การสื่อสารให้ความร่วมมือ การประสานงาน การจัดสรรทรัพยากร การรายงาน และการประเมินผลด้านองค์กร การประเมินผลด้านองค์กรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะให้รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ ในประเด็นที่หนึ่ง ในหัวข้อย่อยที่สี่นะคะ พอเราทราบถึงองค์ประกอบแล้ว เราทราบถึงเรื่องของการดำเนินงานแล้วเรามาดูเรื่องของการพัฒนาแนวคิดด้านการจัดองค์กร การพัฒนาแนวคิดด้านการจัดองค์กรเนี่ย มุมมองเราจะมองที่นักวิชาการต่างประเทศที่มีความคิดนะคะทั้งหมดเนี่ยมีหลายท่านซึ่งนำมาสู่ของการจัดองค์กรสมัยใหม่นะคะ ท่านแรกคือแฮร์รี่ ไฟยอร์นะคะ ผู้นี้เนี่ยเป็นคนสำคัญนะคะ มองหลักการจัดการถึง สิบสี่ ประการที่สำคัญนะคะ ที่จะให้องค์กรประสบความสำเร็จนะคะ ท่านต่อไปคือเฟเดริกนะคะ คนนี้มองว่าหลักการจัดการที่ดีต้องมุ่งเน้นไปทางเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ คนต่อไปนะคะก็คือแฮร์รี่ แฮร์รี่เนี่ยเขาเป็นคนที่พัฒนา แผนภูมิแก๊งชาร์ตซึ่งเป็นแผนภูมิที่เรานำมาใช้ในปัจจุบันนะคะ ต่อมาก็คือ Frank and William เนี่ยได้เกิดการพัฒนาแนวคิดของการจัดการผลิตรวมถึงการจัดการปฏิบัติการด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีแม็กนะคะเป็นบิดาแห่งระบบราชการทำให้เกิดระบบราชการขึ้นนะคะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ โอลิเวอร์นี่เป็นคนการจัดการแบบความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมนะคะ องค์กรจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมในด้านใดบ้างนะคะ ส่วนลีโอนาร์ดเนี่ยเป็นผู้พัฒนาการจัดตั้งฝ่ายบุคลากรในหน่วยของรัฐนะคะ แล้วคนสุดคนยังไม่สุดท้ายนะคะยังมีแมรี่แมรี่เนี่ยเป็นคนที่ริเริ่มนวัตกรรมคำว่านวัตกรรมของการบริหาร นอกจากนั้นเจมส์นะคะยังเป็นผู้ส่งเสริมการสื่อสาร การสื่อสารนี้มุ่งเน้นไปทางแนวดินนะคะความคิดด้านการจัดการและธรรมชาติขององค์กรนะคะ แล้วก็คนนี้เป็นคนสำคัญนะคะที่จะนำไป ไปต่อที่เราจะต้องที่นักศึกษาควรรู้คือลูเทอร์กูริกนะคะคนนี้คิดหลักการบริหารแบบ โพสต์คอป นะคะแล้วคนสุดท้ายคนสุดท้ายนะคะ คือคนที่ชื่อว่าชัตเตอร์เนี่ยเขาคิดโรงเรียนมนุษยสัมพันธ์มาโยนะคะ ตอนนี้เรารู้จักนักพัฒนานะคะเรานี้ที่ทำให้เกิด การจัดการที่ดีในองค์กรแล้วนะคะเรามาดูในประเด็นที่หนึ่งนี้มาพูดถึงเรื่องเอ่อข้อห้าย่อยของประเด็นที่หนึ่งคือหลักการของการจัดการนะคะและหลักการเป็นหลักการจัดการนี้ขององค์กรอันแรกที่เราควรจะดูนะคะคือหลักการเป็นผู้นำในการจัดการองค์กรนะคะหลักการจัดการเป็นผู้นำเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดสามหลักการนะคะ เป็นหลักการสี่ประการของนะคะเฟโยนะคะแล้วก็หลักการจัดการของเทเลอร์แล้วก็หลักการจัดการของลูเทอร์กูริกนะคะซึ่งหลักการเหล่านี้เนี่ยเราควรศึกษาเฉพาะหัวข้อย่อยของเขานะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของหลักการของการเป็นผู้นำในการจัดองค์กรในการเป็นผู้นำของการจัดองค์กรนี้มีหลักการสำคัญคือหลักการจัดการแบบอิงวัตถุประสงค์หลักการจัดการแบบอิงผลงานหลักการจัดการแบบให้บุคคลมีส่วนร่วมและหลักการจัดการแบบอิงคุณธรรมนะคะ ต่อมานะคะในประเด็นที่หนึ่งเราจะพูดถึงเรื่องรูปแบบของการจัดองค์กร รูปแบบของการจัดองค์กรเนี่ยนักพัฒนา บริหารองค์กรเนี่ยเขาก็จัดรูปแบบไว้หลายรูปแบบนะคะเช่นรูปแบบการจัดองค์กรตามสายงานการบังคับบัญชานะคะการจัดการตามสายงานการบังคับบัญชานะคะแล้วก็การจัดการตามลักษณะของผู้ดำเนินการนะคะแล้วก็การจัดการตามระดับการมีส่วนร่วมของบุคลากรในองค์กรนะคะ ตอนนี้มาเรื่องของรูปแบบของการจัดการตามสายงานของการบังคับบัญชาเนี่ยจะมีลักษณะยังไงนะคะก็จะเริ่มการจัดการได้เลือกเลือกได้ทั้งสามรูปแบบนะคะว่าเราจะใช้รูปแบบใดนะคะอันแรกคือการจัดการจากบนลงล่างหรือจากการจัดการจากล่างขึ้นบนนะคะคือพนักงานส่วนล่างมีส่วนร่วมในการจัดการและการจัดการแบบผสมคือเอาทั้งจากล่างขึ้นบนและบนลงล่างเนี่ยมารวมกันนะคะใช้ทั้งสองส่วนนะคะ ตอนนี้มารูปแบบของการจัดการตามลักษณะของผู้ดำเนินการเนี่ยมีการจัดการตามเอกตบุคคลและการจัดการโดยคณะบุคคลนะคะ ต่อจากนั้นมาเป็นเรื่องรูปแบบการจัดการตามลำดับการมีส่วนร่วมของบุคลากรนะคะมีทั้งแบบเผด็จการแบบคณาธิปไตยนะคะและแบบประชาธิปไตยและสุดท้ายก็แบบธรรมาธิปไตยนะคะซึ่งทั้งสี่แบบมีรูปแบบแตกต่างกันค่ะ ตอนนี้มาดูประเด็นที่หนึ่งนะคะในเรื่องของแบบจำลองของการจัดการนะคะที่ชื่อว่า POSDCORB นะคะซึ่งมีความสำคัญแบบจำลองนี้จะพูดถึงเรื่องของการ planning คือการวางแผนตัว P การจัดองค์กรคือตัว organizer คือ O การจัดบุคลากรคือ S คือ staffing และการกำกับดูแลคือ directing นะคะรวมทั้งการประสานงานคือ coordinating นะคะแล้วก็ reporting คือการรายงานคือตัว R นะคะแล้วก็ budgeting คือการจัดงบประมาณซึ่งทั้งหมดเนี่ยเจ็ดประการเนี่ยนักศึกษาเนี่ยต้องต้องต้องรู้นะคะตอนนี้มันถึงประเด็นที่สองนะคะเป็นเรื่องของแนวคิดของการจัดการศึกษานะคะในประเด็นที่สองนี้ส่วนประกอบที่สำคัญของแนวคิดการจัดการศึกษาก็คืออันแรกคืออุดมการณ์นะคะอุดมการณ์คืออะไรนะคะอุดมการณ์คือภาพเดิมของการศึกษาที่สมบูรณ์นะคะทั้งในระดับชาติภูมิภาคจังหวัดอำเภอและก็ท้องถิ่นนะคะโดยมุ่งพัฒนาการเมืองการปกครองพัฒนาชนชาติไทยและส่งเสริมการผลิตเด็กไทยนะคะอันนี้เป็นหลักอุดมการณ์ของการจัดการศึกษานะคะซึ่งถูกเขียนไว้นะคะเหมือนกับเป็นสิ่งที่เรากำหนดไว้ให้ดำเนินการตามนี้นะคะตอนนี้ต่อไปเรามาดูเรื่องของอันที่สองคือจุดมุ่งหมายแนวคิดของการจัดการศึกษาเนี่ยต้องมีการกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะจุดมุ่งหมายคือเป้าหมายที่ต้องจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาใครล่ะเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์นะคะที่มีลักษณะที่พึงประสงค์ตามความต้องการของสังคมสามนะคะเป็นเรื่องของ แนวคิดของการจัดการศึกษาเนี่ย นอกจากอุดมการณ์จุดมุ่งหมายแล้วสามแนวนโยบายของการจัดการศึกษา แนวการจัดการศึกษาเนี่ยมุ่งเน้นนะคะนโยบายมุ่งเน้นของชาติมีหน่วยงาน ที่จะต้องนำไปปฏิบัตินะคะตามมาตรการนโยบายในการจัดการศึกษาซึ่งมีเจ็ดประการนะคะ ก็คือด้านนโยบายนะคะด้านการจัดการศึกษาด้านการจัดระบบนะคะและก็ด้านบริหารนะคะ ในในในด้านของแนวนโยบายด้านการจัดการศึกษาเนี่ยเราจะมุมมองไปด้านการพัฒนาผู้เรียนและบุคลากรการศึกษานะคะด้านการจัดระบบการศึกษารวมถึงการจัดระบบการเรียนการสอนการจัดระบบวิชาการบริหารนะคะด้านการใช้เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะคะด้านการบริหารและการจัดการและสิ่งสำคัญที่สุดท้ายต้องมีคือด้านประเมินการศึกษาค่ะ ตอนนี้เรามาดูแนวนโยบายของการจัดการศึกษานี่ค่ะต้องมองที่รูปแบบของการจัดการศึกษา รูปแบบของการจัดการศึกษาเนี่ยมีทั้งรูปแบบการจัดการศึกษาแบบบูรณาการองค์รวมคำว่าแบบบูรณาการองค์รวมหมายถึงมุ่งเน้นทั้งวิชาการและทักษะวิชาชีพรวมกันนะคะนอกจากนั้นยังมีรูปแบบของการจัดการแบบแยกส่วนคำว่าแยกส่วนเนี่ยคือมุ่งไปที่การศึกษาในระบบโรงเรียนการศึกษานอกระบบโรงเรียนการศึกษาตามธรรมชาติหรือที่เราเรียกว่าการศึกษาตามอัธยาศัยตามพรบการศึกษาค่ะ ตอนนี้มาเรื่องของบริบทของการจัดการศึกษาเนี่ยในแนวคิดการจัดการศึกษาเรามองเรื่องบริบทของการจัดการศึกษาว่าต้องเป็นสภาต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องครอบคลุมในเรื่องในในแนวทางของการปฏิรูปของการจัดการศึกษาโดยอิงบริบทนะคะแนวทางของการจัดการพื้นที่การศึกษาและสุดท้ายแนวทางของการกำกับดูแลนะคะ ในเรื่องของเอ่อการศึกษาและในเรื่องของเอ่อเวลานะคะตอนนี้ในแนวคิดของการจัดการศึกษาเนี่ยมุมมองที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือในเรื่องของโครงสร้างและปัจจัยพื้นฐานของการศึกษาโครงสร้างและปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่เราจะมีไม่มีไม่ได้คืออาคารสถานที่และสาธารณูปโภคนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อการศึกษาตลอดชีวิตนะคะการปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การออกแบบนะคะออกแบบอะไรล่ะต้องออกแบบอาคารเรียนอาคารประกอบนะคะการจัดอาคารการศึกษาการจัดให้มีเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาอยู่ในห้องเรียนและนอกห้องเรียนและการจัดการศึกษาในความรู้เนี่ยให้ปรากฏทุกทุกหนแห่งทุกที่ทุกเวลาดังเช่นการสอนแบบภควัตภาพค่ะ ตอนนี้มาดูนะคะแนวคิดการจัดการศึกษาในเรื่องของการดำเนินการจัดการศึกษาในการดำเนินการการจัดการศึกษาสิ่งแรกต้องมองคือการจัดระบบการศึกษานะคะระบบการศึกษาเนี่ยมีทั้งรูปแบบการศึกษาที่เป็นเอกชนและการศึกษาในบ้านซึ่งเราได้ยินว่าโฮมสคูลนะคะนอกจากนั้นในการจัดการระบบการศึกษาเนี่ยมุ่งเน้นถึงโครงสร้างของการศึกษาวิชาชีวิตนะคะคือวิชาที่ที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถเอาไปประกอบ ไปประกอบอาชีพได้ไปใช้ชีวิตในในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะนอกจากนั้นยังมองสายวิชาชีพมุ่งเน้นไปทางช่างไปทางด้าน ไปทางด้านช่างไปทางด้าน พวกที่ประกอบอุตสาหกรรมนะคะสายวิชาการแล้วก็สายประสบการณ์นะคะนอกจากการจัดการระบบการศึกษามุ่งเน้นที่โครงสร้างแล้วยังต้องมุ่งเน้นที่ระดับการศึกษานะคะว่ามีทั้งระดับการศึกษาที่เป็นอนุบาลนะคะประถมมัธยมและก็อุดมศึกษานะคะ ตอนนี้นอกจากการจัดการระบบการศึกษาแล้วคราวนี้เรามาดูเรื่องการจัดการหลักสูตรของระบบระดับการศึกษานะคะการจัดการหลักสูตรระดับการศึกษาเนี่ยเราต้องรู้ถึงประเภทของหลักสูตรการศึกษานะคะต้องทราบถึงแนวทางของการพัฒนาหลักสูตรการศึกษารูปแบบของการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็ การศึกษาทุกระดับนะคะว่าการศึกษาทุกระดับเนี่ยมี มีรายละเอียดหรือจุดมุ่งหมายอย่างไรนะคะและสุดท้ายคือลักษณะของหลักสูตรนะคะ ตอนนี้ จากนั้นเนี่ยเราต้องมามุ่งเน้นที่การจัดการผู้เรียนคำว่าการจัดการผู้เรียนคือการให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการ ในการเรียนการสอนนะคะยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะนอกจากการจัดการผู้เรียนแล้วการจัดการบุคลากรทางการศึกษาก็มีความสำคัญนะคะเราต้องจำแนกประเภทของบุคลากรนะคะแนวทางการผลิตและการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาให้ได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการจัดระบบการเรียนการสอนนะคะระบบการเรียนการสอนเป็นระบบเนี่ยที่มีย่อยๆนะคะเป็นระบบการสอนและถ่ายทอดความรู้รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนแบบอิงประสบการณ์วิธีการเรียนการสอนและการจัดประสบการณ์นะคะการจัดสภาพแวดล้อมทางการศึกษาให้ควบคู่ในลักษณะของการจัดการศึกษาแบบอิงประสบการณ์ตอนนี้ต่อจากนี้ไปนะคะก็เป็นเรื่องของการจัดระบบการจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะคะโรงเรียนเนี่ยมันมีทั้งสามขนาดขนาดเล็กขนาดใหญ่และขนาดกลางนะคะโรงเรียนที่มีปัญหามากที่สุดคือโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ สุดท้ายก็คือการจัดการประเมินการศึกษานะคะการจัดการประเมินสุดท้ายจะมุ่งเน้นนโยบายประเมินที่สำคัญนโยบายการประเมินองค์กรวิชาชีพ เมื่อเรามีการจัดการแล้วจะต้องมีส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะไม่ได้คือการกำกับดูแลและการควบคุมการจัดการศึกษานะคะซึ่งในการกำกับดูแลและการควบคุมการจัดการศึกษาเนี่ยมุ่งเน้นแนวปฏิบัติของการบริหารและการจัดการศึกษาถึงหกประการคือสิ่งแรกเราต้องมีการกำหนดอุดมการณ์นะคะสองการทบทวนการบริหารการศึกษาระบบเขตพื้นที่การศึกษาการออกกฎหมายหรือตรากฎหมายรองรับนะคะแล้วก็ การพัฒนาแบบจำลองระบบการบริหารและการจัดการนะคะ การบริหารแบบมีส่วนร่วมทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการบริหารนะคะการตกลงกับภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในการยกระดับในด้านของการกำหนดนโยบายเพื่อให้ผู้ศึกษาเนี่ยสามารถออกไปปฏิบัติงานต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนแบบปฏิบัติ การบริหารและการจัดระดับสถานศึกษาตรงนี้นะคะมุ่งเน้นการของการจัดระเบียบบริหารราชการเพราะเป็นเรื่องของแนวปฏิบัติของการบริหารในกระทรวงให้มีองค์กรหลักให้มีการกระจายอำนาจมีการกำกับดูแลความเป็นเอกตบุคคลพัฒนาทักษะสำหรับบุคคลที่มุ่งเน้นไปพุทธศตวรรษที่ยี่สิบหกต่อไป กำหนดบทบัญญัติให้มีการสั่งการใดๆนอกจากคนคนเดียวนะคะการตัดสินสั่งการต้องอาศัยอำนาจหน้าที่จากคณะกรรมการตามกฎหมายนะคะอันนี้แล้วก็กำหนดบทบาทผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารระดับ ระดับเบื้องล่างนะคะเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันก็ได้นะคะรายละเอียดพวกนี้เป็นเรื่องของการกำกับดูแลและการควบคุมนะคะการกระตุ้นพัฒนาระบบบริหารที่เหมาะสมกับเมืองไทยนะคะการทบทวนกำหนดคุณสมบัติการแต่งตั้งบทบาทหน้าที่ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงค่ะประเด็นที่สามนะคะเป็นเรื่องของการจัดการปัจจัยที่ส่งเสริมการศึกษานะคะ ปัจจัยที่ส่งเสริมการศึกษาเนี่ยมีหลายปัจจัยนะคะ ปัจจัยส่งเสริมอันแรกนะคะก็คือปัจจัยส่งเสริมเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาปัจจัยตัวนี้จะช่วยทำให้นะคะแนวคิดของการจัดการศึกษาเนี่ยประสบความสำเร็จ ปัจจัยส่งเสริมเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเนี่ย มีปัจจัยอะไรบ้างอันแรกคือปัจจัยด้านแนวคิดของเทคโนโลยีการศึกษานะคะ แนวคิดของเทคโนโลยีการศึกษาเป็นแนวคิดทางปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีการศึกษามุ่งเน้นแนวคิดทางด้านนะคะพิธีกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็แนวคิดทางด้านวิทยาศาสตร์มารวมกันนะคะ นอกจากนั้นปัจจัยที่จะช่วยส่งเสริมเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาซึ่งนำไปสู่การจัดการศึกษาที่ดีคือการศึกษาสู่นวบรรทัดฐานใหม่นะคะคือมุ่งเน้นการศึกษาในแนวใหม่การศึกษาที่มุ่งเน้นการอิงประสบการณ์เป็นหลักนะคะให้ผู้เรียนเข้าสู่ประสบการณ์นะคะ ปัจจัยที่จะส่งเสริมเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาอีกอันหนึ่งนะคะคือการจัดของเทคโนโลยีการศึกษาเทคโนโลยีการจัดของเทคโนโลยีเนี่ยมุ่งไปที่ขอบข่ายเทคโนโลยีทั้งเจ็ดขอบข่ายนะคะคือการจัดระบบการออกแบบระบบ พิธีกรรมนะคะวิธีการนะคะพิธีกรรมทางการศึกษาวิธีการเรียน หรือวิธีการทางการศึกษานะคะแล้วก็สื่อสารทางการศึกษานะคะแล้วก็ สภาพแวดล้อมการจัดการและการประเมินนะคะ ปัจจัยที่สองนะคะที่ลองต่อจากปัจจัยที่เป็นเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาคือปัจจัยส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร วัฒนธรรมองค์กรคืออะไร วัฒนธรรมองค์กรคือส่วนหนึ่งที่ทำให้การแสดงออกของบุคคลในองค์กรให้เกิดความ ความรวมกลมเกลียวกันนะคะ มีความเหมือนกันหรือเป็นเอกลักษณ์ในองค์กรนะคะ ในการสร้างปัจจัยนี้นะคะ มีความสำคัญคือเราจะต้องพัฒนานวัตกรรมในองค์กรในสถานศึกษาคือในสถาบันการศึกษาและในโรงเรียนการศึกษาให้มีวัฒนธรรมองค์กรที่เหมือนเหมือนกันเข้าใจกันตรงกันนะคะ นอกจากนั้นจะต้องมีการปรับวัฒนองค์กรนะคะ สิ่งที่ทำมาแล้วในเดิมที่ไม่ดีหรือไม่เหมาะสมนะคะ ก็ถูกปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสมกับ บริบทของโรงเรียนเหมาะกับบุคลากรทุกคนมีวัฒนธรรมองค์กรอัน แบบเดียวกันค่ะ ตอนนี้ปัจจัยที่สาม ปัจจัยอะไรล่ะคะ ปัจจัยตัวนี้เป็นปัจจัยส่งเสริมการจัดการปัจจัยนะคะ การส่งเสริมการจัดการในด้านของการประกันคุณภาพของการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษาเป็นการตรวจสอบนะคะ การจัดการศึกษาในองค์กรทั้งมีผู้มีกลุ่มบุคคลเข้ามาตรวจสอบนะคะ โดยตอนแรกจะเป็นการตรวจสอบโดยกลุ่มบุคคลในหน่วยงานองค์กรเองนะคะ แล้วก็จากบุคคลภายนอกมาตรวจสอบนะคะ ในเรื่องของปัจจัยส่งเสริมนี่นะคะ มุมมองที่สำคัญที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนเพื่อให้ มีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาดีขึ้นก็คือประการแรกคือแนวคิดและแนวทางการควบคุมคุณภาพนะคะ แบบ ไอ คิว เอ นะคะ ประกันคุณภาพภายในและ อี คิว เอ ประกันคุณภาพภายนอกนะคะ แล้วก็แนวปฏิบัติของการประกันคุณภาพภายในเนี่ยจะต้องมีระเบียบข้อบังคับที่เขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเข้าประกันคุณภาพของการศึกษา เราต้องยอมรับว่าการประกันคุณภาพเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษาและเป็นส่วนหนึ่งที่ดูว่าการศึกษาที่เราจัดเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเปล่า ดังนั้นการเข้ารับประกันคุณภาพทุกสถาบันการศึกษาต้องจัดให้มีขึ้นนะคะ ในแต่ละปีนะคะ ต่อไปนะคะ แนวปฏิบัติการประเมินคุณภาพภายนอก เมื่อมีการประกันคุณภาพภายในแล้วนะคะ ต้องอย่าลืมว่าจะต้องมีการประกันคุณภาพภายนอก โดยการหน่วยเอ่อองค์กรนะคะ หรือบุคลากรภายนอกเนี่ยมาดูการจัดการเรียนการสอนของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากมีการประกันคุณภาพภายในแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ต้องมีการประเมินคุณภาพภายนอกนะคะ ในแนวปฏิบัตินี่หมายถึงเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับการประเมินภายนอกใช่ไหมคะ พอถึงเขามากลุ่มก้อนที่จะมาประเมินคุณภาพหรือประกันคุณภาพภายนอกเขาก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปสุดท้ายคือองค์ประกอบหลักสำหรับ ไอ คิว เอ และ อี คิว เอ เราต้องหาให้ได้ว่าองค์ประกอบหลักของการการประกันคุณภาพภายในและการประกันคุณภาพภายนอกเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างนะคะ